สาวบ้านปูตบเฉือนเซ็นทรัลประเดิมชัยรุ่น 19 ปีปิงปองสโมสรปทท.สโมสรเทเบิลเทนนิสบ้านปูทีม A ประเดิมชัยชนะในแมตช์แรกสวยได้ไป 2 คะแนนส่วนสาวสโมสรกีฬาเซ็นทรัลทีม C แข่ง 2 แพ้ 2 มี 2 คะแนนเช่นกัน การแข่งขันเทเบิลเทนนิสชิงแชมป์ประเทศไทยประเภททีมสโมสรประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 20-23 และ 26-28 เมษายน 67 ที่แจ้งวัฒนะฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเปิดชิงชัย 10 ประเภทประกอบด้วยทีมชาย หญิงทั่วไป ทีมเยาวชนชาย หญิงอายุไม่เกิน 19 17 15 13 ปีชิงเงินรางวัลรวม 388,000 บาท ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาเป็นการชิงชัยในวันที่ 2 ไฮไลท์อยู่ในประเภททีมเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 19 ปีรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม 1 ระหว่างสโมสรกีฬาเซ็นทรัลทีม C ที่พ่ายให้แก่ทัพเซ็นทรัลทีม A มาก่อนหน้านี้ 0-3 คู่ลงสนามพบสโมสรเทเบิลเทนนิสบ้านปูทีม A ที่เพิ่งลงสนามเป็นแมตช์แรก รูปเกมเป็นไปอย่างสนุกและทั้งสองฝ่ายทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันก่อนที่สุดท้ายจะเป็นทางด้านสาวบ้านปูเฉือนชัยไปหวุดหวิด 3-2 คู่โดยคู่แรกมาทวีตันติพุทธกับวรัชยาฉัตรชัยอุดมสุข บ้านปู ชนะนิชการสุขแพทย์กับปุญญวีสัญญารื่น เซ็นทรัล 3-0 เกม 11-8 11-9 11-4 คู่ 2 สุภัสสรดีรุจิเจริญ เซ็นทรัล ชนะกุลสมวงศ์ลภัสกุล บ้านปู 3-0 เกม 13-11 11-9 11-5 คู่ 3 ปุญญวีสัญญารื่น เซ็นทรัล ชนะวรัชยาฉัตรชัยอุดมสุข บ้านปู 3-1 เกม 11-6 5-11 11-4 11-6 คู่ 4 มาทวีตันติพุทธ บ้านปู ชนะสุภัสสรดีรุจิเจริญ เซ็นทรัล 3-2 เกม 8-11 11-3 11-6 9-11 11-9 และคู่ 5 กุลสมะ วงศ์ลภัสกุล บ้านปู ชนะนิชการสุขแพทย์ เซ็นทรัล 3-2 เกม 11-9 3-11 11-7 8-11 11-5 สโมสรเทเบิลเทนนิสบ้านปูทีม A ประเดิมชัยชนะในแมตช์แรกสวยได้ไป 2 คะแนนส่วนสาวสโมสรกีฬาเซ็นทรัลทีม C แข่ง 2 แพ้ 2 มี 2 คะแนนเช่นกันด้านผลการแข่งขันคู่อื่นๆที่น่าสนใจประจำวันมีดังนี้ประเภททีมเยาวชนหญิง 19 ปีรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม 1 สโมสรกีฬาเซ็นทรัลทีม A ชนะสโมสรกีฬาเซ็นทรัลทีม B 3-1 คู่ ทีมเยาวชนชาย 19 ปีรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มม.1 บ้านปูทีม A ชนะไทยรุ่งทีม B 3-0 คู่ กลุ่ม 2 สโมสรตำรวจทีม A ชนะสโมสรกีฬาเซ็นทรัลทีม B 3-1 คู่ กลุ่ม 3 ไทยรุ่งทีม A ชนะโรงเรียนนาหลวง 3-0 คู่ทีมเยาวชนชาย 13 ปีรอบก่อนรองชนะเลิศสโมสรกีฬาเซ็นทรัลทีม A ชนะสโมสรตำรวจทีม B 3-0 คู่ บ้านปูทีม A ชนะเมืองทองทีม A 3-2 คู่ ไทยรุ่งทีม A ชนะสโมสรกีฬาตำรวจทีม E 3-1 คู่ สโมสรกีฬาตำรวจทีม A ชนะสโมสรกีฬาเซ็นทรัลทีม B 3-2 คู่